มันเป็นกลิ่นแบบไหนเนี่ย
ลูกค้าคะ ตัวนี้เปิดไม่ได้นะคะไม่เขาไม่ให้เปิด test ค่ะ
เออขอโทษค่ะ ไม่หอม อุ้ยออกมาเยอะเกิน
ลูกค้าคะทำไมเอาครีมมาป้ายใส่ฉันแบบนี้ล่ะคะ
ก็หนูบีบออกมาแล้วมันเยอะเกินนะคะพี่ ทิชชู่ก็ไม่มี
ทำแบบนี้ไม่ถูกนะคะ ลูกค้ามันก็จะไปเปื้อนสินค้าตัวอื่น แล้วใครจะอยากซื้อล่ะคะ
มันเปื้อนพี่ก็เช็ดสิคะ อะไรก็ไม่รู้ เสียลมณ์
ลูกค้าซื้อครบ 1,800 บาทได้แก้วฟรีค่ะ เลือกเลยค่ะ เหลือ 2 แบบ
มีสีอะไรมั่งน่ะ
มีแดงกับม่วงค่ะ
เอาลงมาเลือกหน่อย
นี่ค่ะ เหลือ 2 ใบสุดท้าย
อุ้ยเอาสีไหนดีอ่ะ เลือกไม่ถูกเลย แม่ค้าช่วยเลือกหน่อยสีไหนดี น่ารักหมดเลย
ม่วงก็น่ารักดีค่ะคุณพี่
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ให้เพื่อนช่วยเลือกก่อน
เพื่อน
ฮัลโหลเธอ ช่วยเลือกแก้วหน่อยสิ ฉันได้แก้วฟรี เลือกไม่ถูกเลยเนี่ย ฮะ มันก็มีสีม่วงกับสีแดงเดี๋ยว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 ฉันถ่ายรูปส่งให้ดู แม่ค้าแป๊บนึงนะ เดี๋ยวถ่ายรูปส่งให้เพื่อนเลือกช่วยก่อน
ค่ะ
หนึ่งสองสามเห็นยังที่ฉันส่งรูปไปน่ะ
ค่ะคิดตังค์เหรอคะเชิญเลยค่ะ
เธอมันสวยทั้งสองเลยฉันม่วงมันมี glitter นะเธอ ดูมันมีฟุ้งฟิ้งมุ้งมิ้ง
ของลูกค้าซื้อครบ 1,800 ได้แก้วฟรี
เออเนี่ยไม่รู้จะเอาสีไหนดี
แต่ว่ามันเหลือ 2 ใบสุดท้าย พี่คนนี้เขายังเลือกไม่ได้เลยค่ะ ว่าจะเอาสีไหน
ถ้าพี่เขาเลือกไม่ได้ก็ยกให้เขาไปเลยค่ะ
นี่เธอร้านนี้แหละตัวทดลองเพียบ
มันจะดีเหรอ
ดีสิมามามาอันดับแรกเราต้องทารองพื้นก่อนเร็ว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 เธอเลือกนี่เธอจะทาอันไหน
เธอทาเถอะวันนี้ฉันยังไม่อยากแต่งหน้าเลย
โอ๊ยอุตส่าห์พามาลองพื้นลองตัวนี้ดีกว่าแป้งอีฟตัวใหม่
มันไม่ลอยไปเหรอเธอ
ลอยที่ไหนมันก็เข้ากับหน้าฉันนี่แหละทาทั้งทีต้องเอาให้เนียน รีบๆเอาสีอะไรดีวันนี้ทาเยอะๆเลยของฟรีคิ้วต้องโก่งนิดนึงเอาอันนี้อันนึงค่ะ
ค่ะ อุ๊ย แต่งหน้าสวยจังเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ20 บาทใช่ไหมคะไม่ต้องใส่ถุงค่ะ
ตอนเข้ามาก็ไม่ได้เป็นหน้าแบบนี้นี่
แม่ค้าอันนี้เหลือซองเดียวลดได้ไหม
อันนี้ลดไม่ได้ค่ะ
แต่มันเหลือซองเดียวเองนะ
เหลือซองเดียวแล้วมันเป็นอะไรอะคะวันหมดอายุก็ยังไม่หมดซะหน่อย
เหลือซองเดียวก็แสดงว่ามันขายไม่ออกเป็นของเหลือ
ฮะของเหลือเหรอคะ
ใช่ ต่อให้วางบนชั้นก็ไม่มีใครกล้าหยิบหรอก
เพิ่งรู้นะเนี่ยว่าถ้าเหลือซองเดียวจะไม่มีใครกล้าหยิบเหรอคะ
ใช่ มันเป็นของเหลือเลือกไม่มีใครอยากได้หรอก ลดให้ฉันเดี๋ยวฉันจะซื้อเอง เนี่ยของในร้านอันไหนที่มันเหลือชิ้นเดียวสองชิ้นเนี่ยก็ลดลดแถมๆไปซะ อย่าให้มันเป็นของเหลือเลือก
เหรอคะงั้นอันนี้ลูกค้าเอาไปเลยค่ะพี่ให้ขอบคุณสำหรับคำแนะนำนะคะขอบคุณมากเลยค่ะ
ต้องแบบนี้สิ รีบจัดการเลยนะของในร้านน่ะ
น้องพี่ขอติดไว้ก่อนได้ไหม เดี๋ยวคราวหน้าแวะมาแล้วจะเอาตังค์มาให้
อุ๊ยคุณพี่จะผ่านมาอีกเมื่อไหร่ล่ะคะ อีกนานแค่ไหนก็ไม่รู้
พี่ก็ผ่านทุกวันละค่ะน้อง บ้านพี่ก็ขี่ไปทางเนี้ยเนี่ย
อุ๊ยเสียดายจังเลยค่ะ พอดีว่าวันนี้ร้านเรามีโปรโมชั่นซื้อของแถมฟรีกระเป๋า
ก็แถมมาเลยสิคะ นี่ไงคะ พี่ก็ซื้ออยู่
แบบนี้เขาไม่เรียกว่าซื้อต้องจ่ายสดค่ะ
โอ๊ยอุตส่าห์ว่าจะไปซื้อกาแฟ อะ
ทอน1 บาทค่ะคุณพี่ นี่ค่ะ
เอาของแถมมาสิ เร็วๆ
อุ๊ยลืมไปเลยค่ะ มันต้องซื้อครบ500 บาทมันถึงจะได้กระเป๋า ขอโทษด้วยนะคะคุณพี่
อุ๊ยอารมณ์ดีเป็นพิเศษมีอะไรหรือเปล่า
ป้านกขาคือว่าหนูจะขอลางาน1 วันพรุ่งนี้ได้ไหม
จะไปไหนอะ
ไปธุระค่ะ
เออรู้แล้วว่าธุระธุระอะไรก็พูดมาสิ
ธุระสำคัญค่ะ
สำคัญขนาดนั้นเลยเหรอถึงต้องลาไป
ก็สำคัญถึงขั้นที่ว่าหนูต้องไปอะค่ะ
แล้วถ้าสำคัญขนาดนั้นแล้วจะกลับมาทำงานทันไหม
ทันค่ะหนูลาแค่วันเดียวค่ะ
ธุระอะไรก็ไม่ยอมบอก เฮ้ยนิว
คะ
พี่หมวยจะหยุดไปไหนแกรู้ปะ
ไปธุระค่ะ
รู้แล้วว่าไปธุระธุระอะไร
ไม่รู้ค่ะพี่หมวยบอกแค่ว่าจะไปธุระ
เอ้าจะไม่บอกได้ไงอยู่ด้วยกันทำงานด้วยกันตลอด
ไม่รู้หรอกค่ะป้านกนิวไม่ได้ชอบยุ่งเรื่องคนอื่นขนาดนั้น
อ้าวไอ้นี่ ธุระอะไรของเขาวะ
ยางมัดผมพวกนี้สั่งมานานแล้วเหรอ
ก็ประมาณ2-3 เดือนนี่แหละค่ะ
เหรอ2-3 เดือนเองเหรอทำไมดูเก่าจัง นี่แถวนี้เก่าหมดเลย สีซีดหมดละ ลูกค้าคนไหนเขาจะมาซื้อ
มันก็ปกตินะคะ มันก็เป็นสีนี้นะคะ ลูกค้า
โอ้ยถ้าสีแบบนี้ปกติ ฉันไม่ซื้อหรอก เหมือนของมือสองเลย อันนี้ฉันเตือนเพราะหวังดีนะ ถ้าไม่เชื่อก็แล้วแต่
มันดูเก่าจริงๆเหรอคะลูกค้า
ทั้งเก่าทั้งยาน เอาอย่างนี้แล้วกัน ฉันจะช่วย ขายให้ฉันอันละ5 บาท ฉันจะเหมาทั้งแผงเลย
5 บาท
โอ้ย5 บาทก็ดีเท่าไหร่ละ ถ้าเป็นที่ร้านฉันนะ ไม่ขายหรอก เอามาแถมให้ลูกค้าให้หมดเลย
งั้นหนูขายให้พี่หมดนี่เลยค่ะอันละ5 บาท พี่จะเอาหมดเลยใช่ไหมคะ
อย่างนั้นแหละค้าขายมันเป็นเรื่องธรรมดา
นิวเฝ้าเคาน์เตอร์แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวพี่ไปหนีบผมก่อนเดี๋ยวมา
โอเค
โอ้หนีบดีมากเลยอ่ะ
เอ้ยเมื่อเช้าลืมทาแป้งนี่นา
คิดเงินหน่อยค่ะ แม่ค้าไปไหนนี่ คิดเงินหน่อยค่ะ มีใครอยู่ไหมคะ แม่ค้าไปไหนเนี่ย มีคนอยู่ไหมคะคิดตังค์หน่อยค่ะ ไปไหนเนี่ยยิ่งรีบอยู่คนยิ่งปวดเยี่ยว โอ้ยขายของภาษาเฮ้ยไม่เอาแล้วเสียเวลาขายของภาษาอะไรเนี่ย
มาแล้วค่ะ
อ๋อ น้องคนนั้นเข้าไปแล้วค่ะ ไม่มีใครมาคิดตังค์สักที
เอ้าเหรอคะ
พี่ก็ว่าจะไปแล้วเหมือนกัน รอตั้งนานละ
แกไปไหนมานิว พี่บอกให้เฝ้าเคาน์เตอร์ไว้ไง
ก็แค่ไปทาแป้ง
ลูกค้าหาตัวไหนอยู่เหรอคะ
ยังไม่รู้ค่ะ ขอเลือกดูก่อน
วิแนะนำเป็นสบู่ตัวนี้เลยค่ะ ลูกค้าใช้ดีมาก แล้วก็ช่วยเรื่องขี้ไคลด้วยนะ
อ๋อค่ะ งั้นเอาอันนี้แหละ
เลือกแป้งอยู่เหรอคะ
ใช่ค่ะ ว่าจะซื้อให้แม่
งั้นเอาตัวนี้เลยค่ะลูกค้า คนเฒ่าคนแก่ชอบใช้แล้วก็กลิ่นหอมด้วย
อ๋อ งั้นเอาอันนี้แหละค่ะ
แป้งพับตัวนี้ใช้ดีค่ะลูกค้า ลูกค้ามีโลชั่นใช้หรือยังคะ เอาตัวนี้ไปเลยค่ะใช้ดีค่ะ ลูกค้าอยากได้น้ำหอมไหมกลิ่นนี้มาใหม่หอมมากเลยเอาไปลองดูนะหุยวันนี้ขายได้ตั้งหลายอย่าง621 บาทจ้า
พี่ หนูลืมบอก หนูมีเงินอยู่100
เอาทำไมไม่บอกตั้งแต่แรกล่ะคะ
สวัสดีค่ะ พัสดุมาส่งเหรอคะ ยอดเท่าไหร่คะ อ๋อ โอเคค่ะ มาส่งได้เลยค่ะ อุ๊ย กระเป๋าใหม่มาถึงแล้ว อุ๊ย สวยมากนี่แหละ พอดีเลย ฉันจะพายไปทำงานวันจันทร์ จะเข้ากับชุดใหม่ ซ่อนไว้ก่อน ซ่อนไว้ก่อน อุ๊ย พี่มิทินใกล้เลิกงานแล้ว
กลับมาแล้วครับ
วันนี้เงินเดือนออกใช่ไหม เอามาให้หนูเก็บ
นะ
พี่เอาไว้ใช้50 บาท หนูเบื่อนั่งมอไซค์แล้วจะเก็บเงินไว้ดาวน์รถเก๋งมาขับ
50 บาท จะพอกินอะไรน้อง
เดี๋ยวตอนเช้าหนูจะหุงข้าวกินข้าวที่ห้องนะ ตอนเที่ยงห่อข้าวไปแล้วไปซื้อแกงถุงที่หน้าปากซอย ตอนเย็นเดี๋ยวหนูจะซื้อแกงถุงเข้ามาให้เอง เราต้องช่วยกันประหยัดนะ
ได้ครับ
แต่หนูว่าแค่นี้มันยังไม่พอนะ ค่าแรงของเราสองคนยังไม่ถึงวันละพันเลย ไหนจะค่าเช่าบ้านไหนจะค่ารถ หนูว่าพี่ต้องหางานพิเศษทำแล้วแหละ
งานอะไร แต่ตอนนี้ยังทำงานไม่มีวันหยุดเลย
พี่ก็ไปขับไรเดอร์สิ แฟนเพื่อนหนูเขาไปทำวันหนึ่งได้เป็นพันเลยนะ
เดี๋ยวพี่จะไปสมัครดูนะ
น้ำหอมเอาไปสองกลิ่นเลย ขาดอะไรอีกนะ รองพื้นไดฟูกุ มีกี่ซองเอาหมดเลย วันนี้มีเงิน เอาแบบหลอดด้วยดีกว่า
เอาออเดอร์มาสองครับผม
พี่มิทีน
น้ำเมียว
พี่มาส่งออเดอร์เหรอ
หนูเขาร้านนี้ด้วยเหรอ มีแต่ของแพงๆเลยนะ
หนูเห็นพี่ทำงานหนักตากแดดเยอะหนูก็เลยมาซื้อกันแดดให้พี่ เนี่ยกันแดดดีเซ่ไดฟูกุปรับผิวให้กระจ่างใสทาแล้วไม่วอกไม่ลอย
นี่เหรอ
ใช่แต่หนูเลือกแต่แบบซองนะ เราจะได้ประหยัดไง
หนูเป็นผู้หญิงที่พี่จะฝากชีวิตไว้กับหนูนะ เดี๋ยวพี่ไปทำงานก่อนนะ
จ้าพี่
เออพี่
ถามได้นะคะลูกค้า
ถามได้เหรอคะ
ได้ค่ะ
ถามได้แน่ใช่ไหมคะ
ได้ค่ะทำไมคะ
จะไม่ด่าใช่ไหมคะ
ไม่ด่าค่ะถามได้ค่ะ
เออพอดีเห็นในคลิปพี่ชอบด่าลูกค้าค่ะ
อ๋อ อันนั้นแค่การแสดงค่ะ เรื่องจริงไม่ได้เป็นแบบนั้นเลยค่ะ
โอ๊ย ป้าคนนั้นนี่
หาตัวไหนจ้าให้พี่ช่วยไหม
ไม่ค่ะไม่ค่ะพี่ไม่พี่ขอโทษค่ะพี่ขอโทษค่ะพี่คะหนูไม่ได้ตั้งใจจริงๆค่ะอย่าด่าหนูเลยนะคะ
อ๋อไม่เป็นไรค่ะน้องเดี๋ยวพี่เก็บเองค่ะไม่เป็นไรค่ะ
พี่ไม่ด่าหนูเหมือนในคลิปหรอคะเห็นพี่ด่าคนในคลิปแรงมากเลย
น้องอันนั้นมันแค่การแสดงจ้า
พี่คะคิดตังค่ะ
320ค่ะ เดี๋ยวใส่ถุงให้นะคะ
ไม่ต้องใส่ถุงค่ะ
ทำไมคะ มาเดี๋ยวพี่ใส่ให้ไม่ค่อยถือง่าย
พี่คะหนูมีแต่แบงค์เก่าๆอะค่ะแล้วมันก็ขาดด้วยอะค่ะรับไหมคะ
รับค่ะ เอามาเลยค่ะ
รับด้วยเหรอคะเห็นในคลิปบอกว่าไม่รับเงินเก่าเงินขาด
โอ้ยอันนั้นมันการแสดงค่ะน้อง เรื่องจริงอะรับหมดแหละ เหรียญดำก็รับนะคะ
อ๋อขอบคุณนะคะ
นี่เราเล่นสมบทบาทขนาดนี้เลยเหรอจนคนกลัว
นั่นน่ะสิมะเหมี่ยวเป็นอะไรทำไมหน้าบูดจังวันเนี้ย
โมโหให้แฟนแต่เช้าเลยค่ะวันนี้ อาบน้ำก็นานนานทำอะไรก็ช้าไปหมดบอกรีบไปทำงานก็ไม่รีบค่ะ
ก็เรื่องแค่นี้เองจะโมโหทำไม
ไม่ใช่แค่นี้เลยค่ะ พอหนูอาบน้ำเสร็จว่าจะออกมากินข้าวมันก็กินของหนูจนหมด เห็นไหมไม่มีความจะเป็นห่วงหนูสักนิด นี่หนูก็ยังไม่กินข้าวตั้งแต่เช้าหิวจะตายแล้วเนี่ย
เขาก็อาจจะหิวอะไรก็เลยกินจนหมดเขาคงไม่ได้ตั้งใจหรอกมะเหมี่ยว
เลิกงานมาก็ไปกินเหล้ากับเพื่อนกลับบ้านมาตี 1ตี 2ถ้าวันไหนไม่ไปกินเหล้าก็กลับมานอนมาเล่นเกม ไม่คิดจะช่วยหนูทำงานบ้านเลยสักอย่างเลยค่ะเจ๊
เออมันก็จริงเนาะจะมาให้เราทำอยู่คนเดียวได้ยังไงก็ต้องช่วยกันสิ
ใช่ค่ะเจ๊ขนาดขนมลูกมันยังแย่งกินเลยค่ะ เจ๊ก็ดูเอาเลยค่ะว่ามันเป็นพ่อคนได้ยังไง แถมมันยังเจ้าชู้ด้วยนะคะเจ๊เห็นผู้หญิงไม่ได้ทำตาหวานใส่ตลอดหนูยังจับได้ด้วยว่ามันน่ะทักไปหาผู้หญิง
แบบนี้อย่ายอมเลยนะมะเหมี่ยว
หนูไม่ยอมแน่เลยค่ะ ครั้งนี้หนูจะไม่กลับไปหามันแน่นอนเลยค่ะ ต่อให้มันมางอนหนูก็จะไม่ใจอ่อน
มะเมียว
นี่เหรอไอ้ผัวชั่วของมะเหมี่ยวกลับไปเดี๋ยวนี้เลยนะ
ที่รัก
เลิกงานยัง กลับบ้านกันปะ
เลิกงานพอดีเลยค่ะที่รักปากลับบ้านกันที่รักอยากกินอะไร
จะกินลาบเนี่ย
โอเคเดี๋ยวเขาทำให้นะ
ไหนมันบอกมันเกลียดผัวมันไงวะ